สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงเห็ดผึ้งขมหรือเห็ดยูคากันค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีพริกหอมแดงตะไคร้ผักติ้วใบแมงลักนะคะ เห็ดผึ้งขมหรือเห็ดยูคานะคะ แล้วก็น้ำใบย่านางค่ะ เราจะมาโขลกพริกกับหอมแดงกันก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ โขลกไปสักพักนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ แล้วพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการต้มเห็ดกันก่อนเลยค่ะ นำน้ำเปล่านะคะ ตั้งไฟจนเดือดนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ เราจะต้มต่อไปนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เมื่อครบตามกำหนดเวลาแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทน้ำออกค่ะ กรองเอาน้ำออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกลับไปต้มอีกสัก 2-3 รอบนะคะ เพื่อที่จะให้ความขมลดลงนะคะ สำหรับใครที่ชอบทานจืดๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปต้มจนกว่าจะจืดได้เลยนะคะ เมื่อต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการหั่นเห็ดชิ้นใหญ่ๆนะคะ ให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ ให้เราพักเห็ดไว้ก่อนนะคะ จากนั้นให้เรานำน้ำใบย่านางนะคะ ขึ้นตั้งไฟจนเดือดค่ะ เมื่อน้ำใบย่านางเดือดแล้วนะคะ ให้เราใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ แล้วตามด้วยพริกกับหอมที่เราโขลกเอาไว้นะคะ จากนั้นให้ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วตามด้วยเห็ดที่เราหั่นเอาไว้นะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการปรุงรสค่ะ อันดับแรกให้ใส่ผงปรุงรสลงไปก่อนนะคะ ผงนัวนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ต้มต่อไปสักพักนะคะ เราก็จะทำการใส่ผักติ้วลงไปค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะทำการต้มต่อไปสักพักนะคะ จนน้ำของเราเริ่มข้นขึ้นนะคะ เมื่อน้ำของเราข้นแล้วนะคะ ก็ทำการใส่ใบแมงลักลงไปเลยค่ะ คนเล็กน้อยให้ใบแมงลักกระจายตัวนะคะ จากนั้นก็ทำการปิดแก๊สนะคะ แล้วตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเห็ดขมนะคะ หรือเห็ดผึ้งขมนะคะ หรือว่าใครจะเรียกว่าเห็ดยูคาก็ได้ค่ะ สำหรับสูตรนี้ไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ